จู่ๆก็มีเรื่องให้เสียหายและเสียเวลาสำหรับนักแสดงหนุ่มเพิร์ธ ธนพนธ์ ที่ล่าสุดงานเข้าถูกมือดีแฮกไอจีที่มียอดผู้ติดตามกว่า สองจุดสี่ ล้านคน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเตือนไว้ผ่านทางทวิตเตอร์และไอจีส่วนตัวว่า ไอจีผมโดนแฮกนะครับ กำลังไปแจ้งความ หนึ่ง เอาไปฟอลคนอื่นมั่วๆ สอง ทักไปหาคนอื่นในทางที่ไม่เหมาะสม ยังไงจะหาตัวมาให้ได้ครับ อยากจะเห็นหน้าคนทำ เสียหายและเสียเวลา เดี๋ยวเจอกัน ซึ่งเพื่อนๆและพี่ๆอย่างหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์ก็ได้ร่วมแชร์ข้อความดังกล่าว ก่อนที่ไม่นานเจ้าตัวจะมาแจ้งว่าคนร้ายนั้นอยู่ที่โคราช พร้อมลงรูปใบบันทึกประจำวันแล้วด้วย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มเพิร์ธตามจับคนร้ายได้เร็วๆนะคะ